ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลูอิสบ้านนา LJ Fox ค่ะ เจอเห็ดแล้วค่ะ หลังจากที่เดินมาเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ เห็ดผึ้งดอกใหญ่เนี่ยมันสงสัยจะแก่แล้ว เห็นไหม แล้วก็นี่เห็ดดำ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น ยังไม่เคยได้เหมือนเขาสักทีนึง เห็ดดำเนี่ย เป็นกลุ่มๆเนี่ยพี่น้อง เนี่ยพวกเนี้ย เห็นแต่เขาได้ใน YouTube เจ้าของบ่เคยเห็นจักเทื่อ เจอแล้ว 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 นี่กลุ่มหนึ่ง นี่กลุ่มหนึ่ง เห็ดดำเด้อพี่น้องเด้อ นี่กลุ่มหนึ่ง ดอกน้อยๆนี่ แนมบ่เห็นเด้อ คันบ่สังเกตมันพี่น้อง เนี่ย นี่กลุ่มหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ดีใจ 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 <laughs> โอ้ย ย่างจนเหงื่อออก เหงื่อแตก เหงื่อแตน ใส่เสื้อกันหนาว หน้าหนาวมา โอ้ย คุณผัวก็จักอยู่บ่อนใด นั่งอยู่ในรถถ่าอยู่ ย่างเป็นชั่วโมงล่ะ พอจะสิพ้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาอีกก่อน หาอีกก่อน เผื่อมี เอ้ย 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 รู้ที่มันแล้ว เผื่อมีอีก เผื่อมีอีก เห็ดดำ เห็ดดำ เขาเอิ้นเห็ดดำตัว เผื่อมีอีก เผื่อมีอีก ป๊าด บ่เคยพ้อ บ่เคยว่าสิได้กิน บ่คาดบ่ฝันว่าสิได้กินเห็ดดำ พี่น้องเอ้ย เจอแล้ว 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 เดี๋ยวก่อน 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 เก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ จีหน่อยๆ เงาหน่อยๆ มันกำลังขึ้นก็มีเด้อพี่น้อง เห็นบ่ นี่กำลังขึ้น ป๊าด มันหลายอยู่เด้นี่ มันหันตา มันแนมบ่เห็นซื่อๆ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อ่ะ พุ่น จียังน้อยอยู่ ยังน้อย ยังน้อยอยู่ พี่น้อง เออ พุ่นน่ะ จีกำลังขึ้น อยู่ในหุมที่ใส่ล่ะ พุ่น พุ่น พี่น้องเอ้ย ดีใจ บ่เคยพ้อนำเขาจักเทื่อ เอาเห็ดดอกนี้ออกกันเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ ป๊าด อันนี้ก็ดอกใหญ่เว้ย มันใส่ย่อยเลยเนี่ยบน โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งหนอน เบิ่งหนอน เอาพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งหนอน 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 จับแล้วสึกสีแหล่ๆ แต่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ มันมาขึ้นไต่กันนี่ตัวนี้ เดี๋ยวเก็บให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ พุ่น อุ้ย สิได้กินกับข้าวนี่แหละ เห็ดดำนี่ พูด เก็บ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  บ่เคยได้พ้อเห็ดดำกับเขาจักเทื่อพี่น้อง เขาบอกว่า โอ้ย ป่าของเขา เขาไปหาจากไหนคือพ้อ บ่ค่าเจ้าของคือบ่เคยได้กินจักเทื่อ ได้กินสมอยากละบัดนี้ จะได้ดูซิรสชาติมันเป็นยังไง แม่นบ่พี่น้อง มันเป็นเหง้าเด้ มันออกเป็นเหง้า โอ้ย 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 พูนพี่น้อง มันธรรมดาเด้พี่น้อง มันออกเป็นเหง้าเด้พี่น้อง พวกนี้ล่ะ สุดยอด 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 งามหลายพี่น้อง เอ้ย อ้าว ถมไว้ ถมไว้ให้มันออก ปีหน้าค่อยมาเอาใหม่ เออ เอากอนี้ กอนี้ กอนี้ ปีหน้าเสร็จเราอีก พอเรารู้แล้วมันอยู่ตรงไหน โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ป๊าด เอาถมไว้ ถมไว้ให้มันขึ้นอีก อ่ะ อันนี้ต้นน้อยก็สิเอาเด้อ มื้ออื่นข้าบ่ได้มา มื้ออื่นต้องไปทำงานเด้อพี่น้อง เข้างานกะเช้าเด้อพี่น้อง เข้างาน 7 โมงเช้าเด้ คันบ่มาเอามื้ออื่นนี่ก็เฒ่าเด้ มันใหญ่ไว เอาเบิด เอาเบิดพี่น้อง ขาบ่ได้ตัดดอกเด้อพี่น้องเด้อ เอา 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 งมๆ เศร้าๆ อยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ขาเลิกอยู่ตัวนี้ ป๊าด สุดยอดพี่น้องเอ้ย เกิดมาบ่เคยพ้อ เห็นตั้งแต่อยู่ในอันยูทูบเขาเจ้าไปหา ดีใจสุดๆ ดีใจสุดๆ ใช่ล่ะ เกาะใหญ่ เกาะใหญ่อยู่ไหน เกาะใหญ่อยู่ไหน อยู่นี่บ่ ดีใจสุดๆ เฮ้ย พี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้ว อยากสั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อ อยากสั่นอยู่ เฮ้ย ตื่นเต้นหลาย ตื่นเต้นหลายขนาดพ้อแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็ยังสิพ้อหลายคือพวกนั้น พวกนั้นเสื้อมันกำลังขึ้น สงสัยสิได้มาอีกนี่ เสื้อขึ้นเต็มเลยพุ่น เสร็จนาง เสร็จนาง นางฮู้แล้วบ่อนใด นางฮู้แล้วมันขึ้นบ่อนใด นางก็สิย่างมาใส่โลด ย่างนะ อยู่ไกลเติบอยู่เด้พี่น้อง <laughs> ไกลจากบ้านอยู่เด้ ให้ผัวขี่รถพามาส่ง แต่ผัวบ่ย่างนำ เนี่ย ได้แต่เห็ดเฒ่าๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาใส่ในนี้เลย เดี๋ยวก็ไปตัดที่บ้านเอา เออ เดี๋ยวก็ไปสรุปที่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ต้นละต้นนี้ เอาแค่นี้ละพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวหาอีกพี่น้อง เดี๋ยวจะเจออีกนะคะ ไฮไฮ